โอ้โหชริเดอร์ยาวมากเลยในสวนสนุเปิดใหม่ใจกลางกรุงคิวเกาหลีเกา้าใจมากๆบรรยากาศร่มรื่นมีหลากหลายโซนให้น่าสนใจตั้งแต่หอดูนกที่ตั้งอยู่ใจกลางถูกอบร้อนด้วยต้นไม้น้อยใหญ่บรรยากาศดีสุดๆไปเลย มีเส้นทางศึกษาพันไม้ทรงปูสะบัวและสวนกล้วยป่าเศรษฐกิจและชลรประทานจำลองที่ให้เด็กๆสามารถเรียนรู้ทดลองได้ด้วยตัวเองและยังมีพื้นที่การเรียนรู้ที่เด็กๆ สามารถปล่อยพลังกันได้เต็มที่มีทั้งหมอเขาวงกดบ่อทรายมุมปีนป่ายสะพานทรงตัวและสไลเดอร์ที่เด็กๆสามารถเลือกเรียนรู้เล่นสนุกกันได้อย่างเต็มที่ภายในยังมีโซนพื้นที่ชุ่มน้ําและพื้นที่ลุยน้ําที่สามารถเล่นสนุกกันได้ด้วยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจและได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันและที่นี้ก็คือสวนจากภูผาสู่มหานทีอยู่ที่สวนจกร